วันนี้มีมอนอะไรให้ล่าบ้างครับ แต่ว่า ดู quest หน่อยครับ ลากิ้งกือ ลุงดีทีไม่อยู่วันนี้ ไอ้ลุงไม่อยู่อีกอ๋อเฉลยแล้วกู อันนี้ก็ได้จากพ่อค้า <coughs> ดูไว้ทุกคน ภาพสขนาดนี้ไม่มีที่ไหนคุยอีกแล้ว ลื่นไม่กระตุกไม่ได้ขิง แต่กระจอละร้อยนะจ๊ะอย่างเงี้ย <coughs> บอกเลยครับว่ามีเดี้ยง แต่เราไม่กลัวเรามีพัดลม3ตัว <coughs> ในการเป่าอัดมันนั่นเอง เนี่ย เอฟเฟกต์มันดัง พ่อใหญ่บ่ เฮ้ฝึกบอกอีสาน speak this is speak อีสานมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> มาดูว่าเราจะไปคนเดียวได้หรือไม่ อันนี้ นี่ ทืน
Do you suppose what's riling them up is connected to the issue with the Legiana?
ผมเกลียดพวก มีพิษมาก คุณสามารถเปิด SOS ได้แล้วนะ ณ ตอนนี้อ่ะ กูรู้ว่ากูเปิดได้ กูถึงได้เรียนไง กูก็ มาตรงนี้ SOS <coughs> เรียบร้อย แค่นี้ แล้วก็รอคนมาซอย รอคนมาซอย ฮึบ ขอหัวแม่นๆ ปึ๊บ เอาตูด เอ้ย ได้ปีก เอาหัว ได้ตัว เอาหางได้ยานะจ๊ะ กูต่อด้วยวิธีนี้ไปก่อนนะ พี่อยู่นี่อีหนู ปึ๊บ ลิ้นยาวๆของน้องนั่นนะ อ้ายขอได้บ่ ฮึบ เกือบ มา เพิกแดงอ้ายมาแล้วแหม น้องฮีเราค่อยตาย <laughs> ผมอนาถจัดแบบ นี่ เดี๋ยว เอาเลือดกัน เฮ้ย มีคนใจดีมาช่วยวะ <laughs> เสร็จกู เสร็จกู <laughs> มีคนใจดีมาช่วย เอาดิ thank you very much พี่ชาย thank you หลายๆ thank you บ่ได้บ่มีอย่างฮื้อเด้อ เปิ้นขอโทษแต้ๆเนอพี่ใจเนอ เออ เปิ้นจะตายแล้วฮอ <laughs> เปิ้นจะตายแล้วฮอปี เปิ้นปั๊มยากำ มีสลิดด็อกอูเมียงแต่เปิ้น <laughs> นี่เว้ยอายะ ใช่ใช่ อายะ ฮึบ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  อืม อุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฟาดฟัน ฟาดฟัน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  เออ แม่ ป้าบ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 เออ อืม เขาบอกเลยว่านิ้วเราเร็ววิ่งกว่าอะไรอีก บอกเลยว่านิ้วผมเร็ววิ่งกว่า auto click อะ นี่แค่นี้ โอ้โหเฮียพี่ชายพี่ชายแม่งโคตรแรง แต่ดาบก็จะพังแล้วพี่ชายดาบผมจะพังแล้วพี่ ดาบผมจะพังแล้วพี่มันเริ่มเหนื่อยแล้วพี่เอาอีกครับเพ่ อืม อืม เจอพองแมลงหน่อย เจอพองหน่อย เอาวิ่งถอยหลังซะแล้ว ป้าบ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  สับดินไปทีนึง ป้าบป้าบป้าบอุ้ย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 พี่ใจเย็นพี่ อุ้ยพี่ใจเย็นพี่ อืม ได้อยู่ทีนึง แต่หางมันขาดอะผมไม่รู้ว่าขาดตรงไหน ไม่หายเลยอะ ต้องหาจังหวะใช่ไหมเนี่ยมันไปไหนเออ เธอเสียเปลี่ยนอะ เออ ป้าป้าป้าบ ตบหัวให้ลงไอ้หนู เอ็งเล่นอยู่กับใครป้าป้าบ จบ <coughs>
Data compiled and mission complete.
Thank you very much จุ๊บจุ๊บ
I'm beginning to
เจอแล้ว <coughs> เหมือนเราเคยเจอมันมาก่อนนั้นนี้ไงเราแบบหามันได้ง่าย โอ้ นี่เหรอค้นหาผู้จัดการสร้างศพมึงนี่เหรอ <coughs> สักพักมันตื่นขึ้นมา ทึน มึงอย่า โอ้ my goodness ลมแรงลมหนาวอันนี้ตัวเองทำอะไรจ๊ะ แล้วไงจะจมให้ อันแน่ฟันเขียวนี่ไอ้ฟันเขียวฟันสวยดีนี่ อืมหือ <coughs> กูจะสู้มันไหวปะวะ ผมจะสู้มันไหวปะวะ อันแน่ตัวเอง ฟันสวยดีๆปล่อยเขาไปได้เปล่าชิบิชิบิ <laughs> ถอยดีครับมาที่อะไรอ่ะ
Target engaged. Secure the area to allow for safe extraction.
กูเจอแต่กูวิ่งดีครับ กูเจอแต่กูวิ่งดีครับ <coughs> วิ่งก่อนไม่รอแล้วนะ เอา เออ แล้วก็ <coughs> มาที่ อ้าวนี่ SOS <coughs> แผ่นป้ายเลย SOS ครับ ช่วยด้วยครับ เด็กเหี้ยคนนี้มันกลัวผีเอ้ยกลัวมอนนะ กลัวไอ้เขี้ยวยาวฮะ แต่เอาตอดไม่โดน เอาตอดไม่โดน มึงหันสักทางได้ไหม ตอดโดนแล้วครับ ไอ้เขี้ยวยาวจะตีน้องครับช่วยน้องด้วยครับพี่ๆกูตีตูดตรงนี้ ไม่ได้ ป้าบเอาหัว ได้แล้ว หนูหลบ <coughs> เก็บ แล้วเปิดแผลป้าบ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  โอ้ย กูงอนพี่ผมงอนพี่ ไอ้เหี้ยไม่ความมือกูเลย <coughs> เออ ดูดิ ตัวเท่าควายไอ้เหี้ย เรียกมาช่วยหน่อย เหนื่อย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 ชาวบ้านกูไปแล้วหนึ่ง ชาวบ้านกูไปแล้วหนึ่ง อันแน่ ฮึบ ปากเหม็นนะเนี่ยเรา ก่อไม่ได้ ก่อหน้าได้ เออ เปิดแผลได้นิดหน่อย ถือว่าไม่แย่ฮึบ ฮึบ น้องฮีผมจะตุยแล้ว <coughs> ป้าบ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  ป้าบ เออ ฮึบ ฮึบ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  อืม เออโดนกระแทกไปทีหนึ่ง จะตาย ฮึบฮึบฮึบ เกาะได้ ถึงหัวไหม ถึงหัวไหมถึงหัวอย่างนี้ถึงหัวอย่างนี้ เราเล่นในสุด เออ ถึงหัวก็ ไปกันต่อ ป้าบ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 เอาหัว เอาหัว ถึงหัวอย่างนี้เอาให้สุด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  อืม อืม แหม แหมทำเป็นเก่งเหรอทำเป็นเก่งเหรอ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 ฮะเก่งเหรอฮะ เก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอ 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 เออเก่งครับพี่ เก่งเก่งครับพี่เก่งครับพี่ อืม อืม เก่งครับพี่ขอโทษครับพี่ ผิดไปแล้วครับพี่ กูจะตายครับพี่กูจะตายครับพี่ ขอบคุณเจ้าเหมียว เมื่อไรเหมียวผมตายชิบหายทันทีเลย โอ้ยเกือบ อันนี้น้องจิ้งเหลน คิดถึงจังเลยครับโอ้ แต่พี่เหนื่อย อ้าว ใช้ฟรีเลยกู อ่า <coughs> น้องจิ้งเหลนคิดถึงพี่หรือเปล่าครับ นี่ยิงตัวไปทีหนึ่ง อันแน่ฟันเบ้า น้องจิ้งเหลน แหม น้องเอาพี่ไปลงไปทีหนึ่งนะ พี่ไหนครับเมียวเมียวเมียว อันแน่น้องเหมียวเสียงคำราม เสียงคำราม ดุดีนี่ ภาพภาพพี่หลบก่อนอีหนู อันนี้ ป้าบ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  เชี่ยหายเลยกูฟันว่าวอยู่ ป้าบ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  ตอนนี้ผมไม่มี stat มีแต่ stat เดียวนะฮะถอยก่อน ขอ stat หน่อย น้องเหมียวเอา stat แดงเอา stat แดงไอ้เหี้ยมาเลยเอา stat แดง มึงต่อยหาแม่มึงตรงนั้นเนี่ยไอ้เหี้ย เออ เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ แถมเหี้ยนี่เดียว กูท้อมึงว่ะ ป้าบินเดี๋ยวเลย นอนอยู่กับพี่นานไหมครับนอน อยู่พี่นานไหมหืม หืม หืม ป้าบป้าบป้าบ เป็นไรอีเหมียว อีเหมียวหัวร้อนโอ้ยเชี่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 ยปอ อุ้ยอุ้ยน้องเหมียวน้องเหมียว เชี่ยเชี่ย สลิงอาเจอ อันแน่โอ้ย ตายแล้วไม่ได้อะ ตายนี่ก่อนเด้อ อุ้ย ใส่สิตายแล้วซอยไส้เนี่ย ซอยไส้เนี่ยไม่อายอ่ะ อี ตายอีไส้เหนื่อย อีเดียวตีไอ้น้ำเนี่ยดิ โอ้โหแล้วกูมาติดสถานด้านหนาวอีก ป้าบป้าบ ป้าบกูตบมึงลงอ่ะกูตบมึงลงอ่ะไอเหมียว เหมียวโอ้ย ไปประสอบเลยอ่ะเออ ชีวิตจริงกูตกแล้วเนี่ย ป้าบป้าบ โอ้โหไส้ เออ thank you น้องเหมียว นี่โดนพี่ ไปไหนจ๊ะ กูกะจะโดดอย่างเดียวเลยเงี้ย กูก็จะโดดอย่างเดียวเลยเงี้ย น้องเหมียวล่วงพี่เกาให้ พี่เกาให้พี่ใจดีน้องเหมียว เออฟินไหมครับน้อง ฟินไหมอีหนู เอาให้มันแม่นๆได้ห่างเฉย มึงกลับมาด่วนๆเลยไอ้เหี้ยมึงกลับมาด่วนๆเลย ป้าบป้าบ ป้าบ ต้องมากินที่นี่อีก ป้าบป้าบ ป้าป้าป้า อืม ป้าป้า เออ สวย สวย ช่วงหนึ่งเต็มๆอ่ะ
Threat eliminated. Let's find those two and complete our mission.
ชั่วโมงเต็มๆอ่ะบอกเลย เอามันจับเหรอ มันจับ <coughs> กูก็ว่ามันนอนเร็ว มันจับ รู้เรื่อง <laughs> ครั้งนี้ต้องขอบแมวนะ เพราะว่า ไม่มีผมตายห่าเลือดจากแมวที่เรา
Leshen could hold sway over other beasts I run into.
แหม เผาทิ้งซะ ของไม่ดี และ อีกาก็มา คัดซีน ว้าว อึ้งมาตัวละครกูเก่งอยู่แล้ว อือหือ อือหือ วิ่งนี่ นี่ ดูดูดู โอ้โหให้กูสู้
More vultures. Igni should do the trick.
มาสเตมิน่ามึงแค่ เนี้ย
That all you got?
เออ กูรู้ไอ้เหี้ย อู้อืมนี่ โอ้ อืม อืมอืมอืม เออ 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 เออ
Oh, come on!
เออเอออืม เออ เออ เขาให้กูนี่
How you like that silver? Come on, come closer.
บุ้ม
Come on. Damn.
บุ้ม
That all you got? Oh, come on!
ทุกมงกังคุเซอร์กูเตียมึงไอ้เหี้ย
Damn.
เออ
Come on.
บุ้มมึงกับกูเนี่ย สักทีหน่อยเวลาสักทีหน่อยเวลาสักทีหน่อยเวลา ทีหน่อยเวลาสักทีหน่อยเวลา
How you like that silver?
ทีหน่อยเวลา เหี้ย มึงกับกูเนี่ยสักเออกูล่วง เฮ้ยกูรอด เฮ้ย มึงกับกูเนี่ยสักทีหน่อยเวลาแค่มึงกับกูอะ
Damn.
อืม กูจะพิษมึงเลยว่ะไอ้เหี้ย พิษเป็นอะไรชิบหาย เออ เออ
Come on, come closer.
อยู่ไหนวะ พลังกูอยู่นี่ พลังกูอยู่นี่
Done.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Woods ought to settle down now, return to normal.
2 ชั่วโมง มึงกับกูเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ย ขอ ไอ้สัตว์ มึงกับกู2 ชั่วโมงแล้ว
Leshen drew a lot of nutrients out of these woods. These materials are strong.
รีบกลับเถอะ2 ชั่วโมงแล้ว โอ้โห เกือบ3 ชั่วโมง
Should deliver them to the commission. Could be useful in their research.
ตัวเหี้ยเดียวเกือบ3 ชั่วโมง ให้ตายเหอะ คงแมลงจะไม่ว่า ปวดหลังเลยอย่างเงี้ย สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาดูเนี่ย แล้วหนึ่งยืนโง่ๆก่อน พัก กินน้ำก่อน2 ชั่วโมงแล้วกับตัวเหี้ยเนี่ย เกือบ3 ชั่วโมงบอกเลย
You have our deepest thanks. We couldn't have solved that problem on our own.
ขอบคุณที่คุณช่วยเรา ครั้งนี้เราจะไม่ลืมท่านบุญคุณท่านเลย กูขอให้จริงเหรอไอ้เหี้ย
It's been an honor, Geralt of Rivia. Thank you for coming to the New World.
ไม่ต้อง thank you แม่อีหนู
How will you get back to your world?
มึงตัวดีให้งานกูบ่อยใช่ไหม
Leshen's portals, I think.
ฉันคงจะไม่ กลับมาในเร็วๆนี้หรอกนะ
Sure I'll find one still open.
เล่นกับตัวนี้ไม่โคตรยากก็บอกเลย
Where's that hunter?
ว่าเล่นโคตรยาก คนแค่ด้านหลังคือใคร เนี่ย
While I tended to the Leshen, he cleared the forest of a lot of filth.
ฝากปกป้อง หมู่บ้านด้วยล่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่
He's our brightest star, so he's rarely in one place for too long.
ตอนที่นี่เนี่ยแข็งแกร่ง
As soon as that Leshen was taken care of, he was already off on another assignment. He sends his regards. Now then, here's your reward.
อันนี้คือ เงิน
Hefty as that coin is,
ไม่เอา
it can't possibly have any value in my world.
ข้าไม่รับเงิน ข้ารักสาวงามน่ะ
Give it to the hunter.
เอาเก็บไว้นั่นเถอะสาวงาม
Couldn't have killed the Leshen without his help anyway.
แล้วเอานี่ไปแทน
And this, also for your hunter.
Amdes ฝากให้ hunter นะ ที่คุณ hunter มากเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
What is it?
Runestone.
มันคือสิ่ง ที่ชื่อพลัง
Your hunters don't wield any magic of their own.
hunter ต้องใช้ แน่นอน ในอนาคต
But in our world,
หรือ Howard
magic exists in some objects as a matter of course.
มีปูพางอย่างงี้ไอ้เหี้ยกูซื้อพักใหม่แน่นอน
If a Leshen ever appears again, tell your hunter to use it to summon flames.
จ้ะ จ้ะ จ้าจ้าจ้า
All right.
Alright.
Godspeed to you.
โอเค จบ นะ
Take care.
Take care กูไป take care มึงแล้ว กูอยากนอนแล้ว <laughs> กูอยากนอนแล้ว ขอบคุณมาก กูไม่เป็นไร กูขอบคุณมาก กูอยากนอนแล้ว อันนี้ ตัวเฮียนี่ฆ่าโคตรยาก 44 นาที เล่นกับมันเกือบชั่วโมงอะ ว่าจะไปนอนนะแบบเว้ย ว่าจะแบบไปพักอย่างเงี้ย โอ้โห เจอไอ้เฮียนี่เข้าไป น้ำตาแทบไหล วันนี้ก็ <coughs> ไว้แค่นี้ก่อน
Is in the new world, that's big news, but not the good kind.
เนาะ คือรู้ แหละว่า ทำต่อคือละ มองเทง
We're in charge of finding any changes in the ancient forest.
แน่ๆมันเที่ยงคืนละ อ่ะ
Let's go on an expedition and have a look around.
เป็นไป ไม่นาน